เตอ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  เตอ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  จบ ไอ้กระจก Arizaki สิ่งน้อย เตอเตอ
เล่นอะไรเนี่ยลูก
วันนะ วันวันวันนั้นที่ไปตอนนะนะไปตอนเที่ยงเที่ยงคืนที่โดนที่ที่ชิโร่โดนโดน
อะ
จ้องด้วยสายตาที่คืนกราม ก็ มันก็พูดไม่คิดอ่ะ
What the fuck
What the fuck
เย่
อ๋อพาสเทล
โคตรทรมานเนี่ย อ่ะแล้วสสมิล่าทีมเราละละละทีมพลาดหลายตัวสมิสมิล่าทีมมันนี่คือตอนตอนตอนเอาตอนตอนเอาเลย
อืม
โอเคนะ มาหมดครับ
แต่แต่นั้นน้ำตาจะไหลจริงไงตอนที่แบบแฟดจะไปเอาแดน่าป่ามันเหลือเลือดนิดเดียวใช่ไหมก็เลยแฟ ด
Don't touch me!
คิว อี คิวไม่ตายก็ยิงยิงไม่ตายมันสมัยลงมาก็แบบเฮ้ยต้องตายต้องตายแล้วก็เลยปาดไปปาดมามันไม่ตายสมิล่าไปคิวให้มันอีก
ดาเมจมันมากพอจบละ
ไม่ตาย
อันนี้มีคลิปตอน
เลือด
เตอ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 มิกา อัตจัน
เอ้ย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 โว้โว้โว้กูเริ่มทนไม่ไหวแล้วถ้าพวกมึงยังไม่เคารพไม่ no no square
แต่ดูแต่แต่ดูทรงแล้วนะ
ไหนก็ แต่ว่า มีอะไรที่เที่ยวบ้างไหม
เล่นกันไหมครับ แต่แข็ง
เอาเลย
โอ้ยโอ้ย
ไปเที่ยว
เริ่มเลย เอาไปเล่นเหรอ
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อฮะ
จับขาพี่เขาไว้
เข้าไปแพ้เราก่อนดิ
จับขาไว้จับขา
ไม่
อยู่อยู่ซะ
ไม่
บ๊ายบาย อุ้ย
มา
ทำไมมองทำไมอ่ะเหมือนเมียซังเลยอะ
อ่ะแมวไม่ได้ยิ้มไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะกุยหน้าเฉยเลย
เนสกิสวัสดีครับ
ลุยกันเถอะมาลี
อู้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนสกิกับซิกนาย
นี่นะนี่
ไปไปเล่นกัน
เอ้ยกดไม่ดี
คุณซิกนายซ่อมคอมเสร็จตอนไหนคะไวเหมือนกันอ้อย
ไวหรือไม่ได้ดู
ไป
โอเคค่ะ ตัวน้องซะอย่าง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเพิ่งมา
อ้าวกดไปแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ย
อุ๊ย
มากมากครับพี่
ฟิชฟิช แมนเป็นปลา
ไม่ได้
เอ้ยแข่งมา โดดดิ
Somebody help me
เห็นเปล่ามันอ่ะ
โอ้
อันแน่หายแข็งได้ยังไงกันน่าน่าสงสัยจริงๆ
อันนี้
เฮ้ยมันวิ่งไม่ได้
อันแน
อันนี
่จะไปไหน
้ อืม
มาว่าไงคุณสกิคุณสกิกินข้าวยัง
อะไร คิดจะถ่วงเวลาเหรอ
หิวข้าวไหมคุณสกิ
เฮ้ยแอบอะไรตรงนี้เราอะ มีคนแอบ
หลงสายยืนหลงเนียน
มีคนเนียน
โอ้ย สายยืนหลงเนียนตั้งแต่ เอ๊ะเดี๋ยวนะเราสงสัยอยู่อย่างหนึ่งอ่ะไอ้เมื่อกี้เนี่ยก็คือ
น้อยงอนแบบนั้นสมัยดี
ถ้าโดน จับแล้วก็ยังไงคือตายเลยอย่างนั้นเลยเหรอ
โดนโดนจับแล้วโดนโดนแช่ครับผมแต่ว่าถ้ามีเพื่อนมาแท็กเราอ่ะจะรอด แท็กอ่ะเราจะวิ่งต่อได้
แล้วทำไมเมื่อกี้คือไม่ไม่เหลือใครแล้วเหรอ
ใช่
เขา
คน
ใช่
ไม่เหลือ
แข่งกันหมด
ตายปุ๊บกดที
ใครแล้ว
เปล่า
แล้ว
จบเลยเหรอ
ใช่คนสุดท้ายแล้วโอ้ยโอ้ย
อีกคน
เขา
อีกคน
ใช่
ถึง
นึงบุกอีกคนในแคมป์
เขาแท็ก
เขาถึงจุดสุดยอด
ไง ก็เล่นด้วยกันใช่แล้ว
อ่ะ
กันหมดแล้ว
เราเล่นด้วยกันสองคน
อยากกลับแล้วนะ
โอ้
จุดสุดยอด
ฮะแข็งโอ
ฮะ
้
แต่แข็งทั้ง
No, God! แก
ใครทำอะไรคุณรู้สึกกี่คนหอนหอน
อ๋อถึงกระโดดเลยมัน อ๋อ อะไร เอาคืนเหรอ โอ้ย
เกมเพิ่งเปิดกูยังไม่ได้หายใจเลยกู
โอ้ย
เฮ้ย
เดินกูเดินแล้ว
สวัสดีโดนสวัสดีโดน
เฮ้ยคิดว่ากูแข็งกูต่อยไม่ได้กูต่อยไม่ได้แข็งกูต่อยไม่ เฮ้ย
กดตายตัวแทน โอ้ โหลัดทางผม
ไม่คุณมาต่อแหละใช่ปะตลก
ยิง
ว้า
โอ้โหแล้วอยู่สจิตเลย
ว้าย
อ้าวไม่เลยเหรอ
อ๋อ
ชิดเลยอ่ะ
ใช่ ใครอ่ะ
เปิด
ดาซีหรอ
หนีไป
สกี
หนีไปสิได้อะ
ไม่โดนหมดเลยสี่คนเลย
ป่าเอ้ย คลิปมันสะใจเกินไป
เสียวาต้าใครอ่ะ
แย่
หลังไม่โดนได้คู่เลยเนี่ย
No!
เย่
ไปที่ หนีไปค่ะ
เอ้ย
ไปมีสปีดสมัยที่มีสปีด
ออกไปออกไปกันหมด แยกย้าย อ๋อ
อ่ะซิกไนแปะ
ไม่สิ่งใดสิ่งใดต้องเนียนเข้าไปสิ โอ้ยสิ่งใดได้ไงเนี่ยสิ่งใด stealth เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไป
กระจอกไอ้มึงกระจอกตามกูทันหรอกไอ้กระจอก
ไม่
อ่าก็หรอ
Help Help me ไม่อยู่อีกนิดเดียวอีก
เนี่ยเกม
อีกนิด
คนแปดชนะ
แข่งไหม
ไอ้สัสว่าเจอตรงนี้เต็มไปหมด
รีบไปรีบเราทุกคนทำต่อ
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้เจอนานเลย
แน่
ไม่ได้เจอนานเลย
สรุปใครเปิดเพลงรักไหมอ่ะ
วันนี้งานงานงานไม่ค่อยว่างงานไม่ว่าง
จีสวัสดีครับ
ถ้างานว่างก็น่าเป็น
อะไรเนี่ยคุณพอด
เผอิญก่อนหน้านี้ติดโค
โอเค
วิ่งเพื่อชีวิต
ว้าเราอยากวิ่งหนีจังเลยไม่ใช่เราอยากไล่มากกว่า
อ๋อลุงอย่าไปฆาตกรกันลุงทำอย่างนั้น
วัด
เออ
โอ้ my god
ไป
โอ้ my นะ
ผมกำลังแอบส่องกันเลยเลยเอาไปบอกสเตลแตกเลยอะ
คนนั้นน่ะที่วิ่งไปตรงนู้นนะ
แอะ โอ้
ห่างแค่
ไงช่วยด้วย
มือแต่มันเฮ้ยสวย
แอะ
เฮ้ยโดนใครแฝงไม่ไม่เห็นมีใครเลยนะโดนใครแฝง
พอดเลยคุณพอดวิ่งมาจากไหนเอ้าโอ้โหช่วยไม่โดนแล้วยังโดนแข่งเพิ่ม
จังหวะนี้แหละจังหวะ
พักอัน
อ้า บอกก้นจ้า
มันดี เลมากเลย
พวกแท็กเกอร์มีบูตเตอร์วิ่งไวจริง
โอ้ยไม่ได้เดินแล้ว โอ้ย วายตายไม่เอา
อ้า โอ้โหอุ้ย อ้าวดีบับ โอ้โหสิ โอ้ โอ้
ฮีโร่ไม่มี
เดี๋ยวได้เดินเดี๋ยวไม่ได้เดิน
เฮ้ยหมามีตัวแตก
เรดเบอร์
โอ้โอ้โอ้
เออ เนียนจริงๆเลย
君の虜になってしまえ。
อันนี้
อ่ามีเขาเอาเตอร์
เอ๊ะ
จะไปไหนจะไปไหน
เจเลยค่ะ
จะมีแล้ว
อันนี้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยังโดนอยู่ว่ะ
โอ้ my god
โอ้ไม่นะเดี๋ยวมาช่วยแบบนี้นะ
อยากจะเป็นฮีโร่อยากจะเป็นฮีโร่อยากเป็นฮีโร่
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย พลาดเป้าหมายหนึ่งเป้าหมาย
โดนอะไร
ประตูปิดอัดหน้าได้เลยไปไม่ได้
ใครเชวต้าตัวเด็กก็ได้ตัวแหวใช่ไหม
อือหือ เฮ้ย ตัวเล็กโอ้โห
โฟยูซาลูกเราอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลุดเป้าหมายหลุดอือหือ
จินจินอยากจะเป็นฮีโร่กันเหรออยากจะเป็นฮีโร่เหรอ
เฮ้ยนี่ไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าบังเลยอย่าบัง
ฮีโร่ฮีโร่มีฮีโร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮีโร่
อืมอืมบังอาจจะ
จะหนีจะหนีอย่างนั้นเหรอจะหนี
ร้ายแรงเวอร์แล้วแบบ
ไปไหนไปไหนไปไหนกัน ใครอยากจะเป็นฮีโร่อีกไหมฮีโร่อยู่ไหนนะ
เฮ้ยแอบช่วยกันอย่างนั้นเหรอ กลับมาดิ ไปดิ
โลกเรา
เดี๋ยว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 เป็นหมาเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นนะคุณ
เฮ้ย ไอ้เฟรนเลตกเฮ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย อยู่ไหนกลับมาดิ ไอ้ double เลย แจ็คกลับมาดิ อ้าวโห บ้า โอ้ my god
แต่ผมเป็นหุ่นยนต์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เมื่อกี้โดนแช่หนักเลยแล้วไงเมื่อกี้เล่นงาน
อุ้ย แย่
โอ้ยโดนแข่งกันเต็มเลยอ่ะอุ้ยอะไรสวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอุตส่าห์หวัง
เฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้สี่ห้าคนคะเนี่ยอุ้ยดีนะ
สี่ห้าคนเห็นอยู่แค่สองคนอะไร
หนีไปเลยไปดิ
เอ้าโอ้ถ้ำมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอโดนกันเต็มเลยเนี่ยโอ้โหเกมไวเกิน
อะไรขึ้นอ่ะทำไม
นี่ได้เป็นคนล่าหรือคนหนีคะ
เป็นคนหนีค่ะ
เอาหรอไม่ได้แบบนี้แต่มามี
เท้าหลวมเท้าหลวม
ตอนแรกอะเห็นเธออยู่อยู่ข้างหลังเธอไง
ได้หรอ
มิกามิกามิการะวังข้างหลัง
โอ้ยฉันฉันว่าฉันบินไปส่องเลยละกัน
เย้เกินไป
ฉันบินไปส่องกระเทยกระเทยไปส่องผู้ชายละแกดูฉันจะบินอ้าวนี่ฉันบินไปส่องผู้ชายละ
โอ้ยหนาวยิ่งกว่าเดิมอีก
แอบไว้ตรงนั้นแหละ
ทนฉีดน้ำใส่
แอบ
รอบ
ไว้นั่นแหละ
โอ้ยฉันอยู่ตรงนี้ฉันเห็นทุกอย่างเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยฉันเห็นผู้ชาย
อะไรตรงเนี้ย ตรงนี้อะไรกันเนี่ย
โอ้ยคุณจีนร้ายแรงเวอร์ช็อตเขาทำไม
ขอดูหน่อยนะไหนๆตัวเองก็โดนแข่งแล้ว
โอ้โห
เขาเป็นแกเลย
โอ้ยโอ้ย
แกนี่ไง
มันต้องมีหน่วยสเกา
ไป
แอบซ่อนเดี๋ยวสมัยพี่
โอแฮมเปอร์
เขาโดนเขาแช่แข็งเป็นกระจุกกันอยู่ตรงนั้นอะคือแบบถ้าเขาฝั่งวิ่งหนีโดนแช่แข็งถ้าอยู่ในกระจุกนี่คือจบเลยนะจริงๆดีกว่า
เห็นแล้วพี่
โอ้ย
เช็ดแค่ได้เป็นคนจับคนแรก
อันนี้อือหือเฮ้ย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 
ไปค่ะ
สวยงามไม่ไม่สวยงามนะตรงนู้นตรงนู้น โอ้โห
อ่า ทำอะไรกันแล้ววะเอ๊ะ
เต้น เต้น เต้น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 อ่ะ
เฮ้ยเอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะ
ได้หรือเปล่าผมมีอันนี้ด้วย
เฮ้ยฟิกได้ฟิกได้กลับมาดิฟิกได้ ไม่ได้แล้ว
มีมีข้าวต้มแล้วก็มีข้าวปั้นแล้วก็มีข้าวเจ้าข้าวเจียว
เดี๋ยว มาพูดถึงเรื่องอาหารอะไรตอนนี้ เอาผมพูดแล้วดีด้วย
ตอนนี้อุ้ย
ไอ้ฟิกกูด
มี
ผมวนกลับมาช่วยพี่แล้ว ผมวนกลับมาช่วยพี่ชายแล้ว
โอ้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  โอ้โห
เนี่ยแต่ผู้ชายทุกคนเลยอะมามีโอ้ย
โอ้ยขอโทษนะ
แบบมีแต่ผู้ชายเยอะจัง
เราเคยไปตาย
ผู้ชายไปทั่วเลย
ตัวนี้สร้างมันเยอะแต่ว่า
โอ้โหฉีดน้ำเย็นกันสนุกสนาน โอ้ ในถ้ำที่อยู่ดีกันดีไง
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ
อย่ามาฮะอย่ามาฮะ
อันนี้
อะไรวะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอ้ย
You can't touch this.
โอ้โอ้
You can't touch this.
โอ้โอ้เอ้าอ้าวไม่โดน
You can't touch this. You can't touch this.
มาแล้วลูกจ้าชุกโก What the fuck มีมือลูฟี่เหรอ What the fuck มือลูฟี่
โอ้ย
โอ้โหได้ไงวะเนี่ย
ไม่ดีเลยอ่ะ
ปกติมันดีเลยแล้วปิงตั้งร้อยห้าสิบกว่า เฮ้ย
แข่งเขาได้ไงอ่ะ
ไหนฉันดูสิมันมีใครโดนแข่งกับฉันบ้างอุ้ยฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีอุ้ยได้กระจุกกันอีกละแค่ไหนแข็งแล้วก็พอใจแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
อะไรอ้า
โอ้
Oh my god
ทำไมไม่ดีนะรอบแรก
ผมผมผมช่วยคนเยอะมากตอนนี้ผมเก่งมากเพราะว่าผมตัวตึง
จำ
ผมผมวิ่งไปไหนก็เจอแต่พี่โนริกอะ
สอบไว้ก่อนสอบไว้ก่อน
คือโชคชะตาฟ้าลิขิต
อยากเล่น
วิ่งวิ่งไปไหนผมโดนผมโดนพี่เตะเตะแล้วแข็งตลอดเลย
ถ้าสมองนายจริงไอ้ผมนายเอาเอามาจากเอามาจากหมวกพูดอย่างนั้น
อยากเล่น murder
ผมนายมาจาก
ถ้าไม่ใช่ murder ก็ ghost ใช่ไหม ghost
สวยไหมมันมี
ไม่ใช่เหรออยากอะไร
อะไรก้อนคามีเยอะแยะพอรับไม่ได้
น้อย
ไปซ่อนในแขกเหรอ
กู
ไม่เคยติดคุกทำไม
แย่หนักเลย
แต่ว่าแล้วถ้าเขาอยู่ในเรือนจำอย่างนี้แล้วถ้าเขามีผู้ชายอยู่ด้วยเป็นไรไหมอ่ะ
คนนั่งใสชูมือทำไม
เราเปิดประตูฮะ
ทำอะไรกันเนี่ย เอาสักเรื่อง
ไปตายที่
ก่อนไหม
โอเคไปเลยเอาเตา
อะไรอะ
อะไรนะสมัยนี่เราจะไปด่านที่มีปืนกันใช่ไหม
ยังไม่สะใจเลยอะไรเนี่ย
ใช่
โดนยิงโดนยิงแน่
ก็ยิงเอาเตอร์แทนไง
เออว่า
เราจะไปด่านที่มีปืนกันแล้วใช่ไหม
ผมจะเอามีดแทงเอาเตอร์ผมจะหลอกให้เอาเตอร์แบบว่ามานี่สิเอาเตอร์มานี่สิ
อ๋อเอาเตอร์ฟังไว้นะเอาเตอร์
ไปบอกแผนให้เขารู้เขาก็เตรียมรับมือดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนได้ฉันมีแผนเยอะมาก
โอเคเราก็เป็นคนแล้ว
แต่ครับอย่า
อะไรสกีอยากกินโรตีเหรอ
ขยับหน่อยครับ
ไม่หลอกกันนะเนี่ย
เอามาสิมีตังค์ซื้อให้ไหมล่ะ
คุณชากี้ขยับเลยครับวาง
โรตีมันไม่ได้แพงซะหน่อยอร่อยออกหากินได้ทั่วไป ใส่ไข่เหรอ
ใส่กล้วยหอม
เนื้อมัตตบะว่า อ๋อชอบใส่กล้วยอืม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 อร่อยอร่อยเคยกินภูเขาไฟป่ะภูเขาไฟนะภูเขาไฟ
ตามเข้ากันไปเลยครับตาม
นั่นแหละภูเขา
อ๋ออร่อยนะ
มามามี
อ่าฮะ
ตามเขาไปก็ได้ค่ะตาม
อ้าวว้าหาย โอเคกดตามแล้วกดตามกดตามกดตาม